สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนเด้อจ้า ตอนนี้เฮากะนั่งรถสองแถวสิเข้าไปในเมืองมุกดาหารเด้อจ้า พาหลานชายสุดที่รัก <laughs> ไปกินซาบู เออ ไปหารอดในเมือง ไปกับน้องสาวแล้วกับหลานชายจ้า เออ นั่งรถสองแถวไปซิ่วๆจ้าพี่น้อง นี่ อากาศกะ อากาศดีน้ำจ้ามื้อนี้บ่ค่อยฮ้อนปานใดจ้า อ่า ก็เลยเลยนิคมมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ถนนเฮาอันมุกดาหารกับถนนดีอยู่เด้อจ้าสองเลนจ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮากะมาฮอดอ่ามุกดาหารแล้วเด้อจ้า มามาเล่นอันตลาดอินโดจีนจ้า ก็เลย ก็เลยสิแวะมาทำบุญจ้า เพราะว่าถ้าสาวผู้ไทยมามามุกดาหารเนาะก็สิมาทำบุญวัดประจำที่สาวผู้ไทยมาเฮ็ดนะจ้า แล้วก็ อ่าศาลเจ้าแม่สองนางจ้า ล่ะ อ่ะ โตสิเฮ็ดนำอยู่ปะ นี่ล่ะจ้า วัดอ่า
มาหากินเนี่ยเอาเงินก่อน
วัดมุกดาหารเนาะ อยู่อันอยู่อ่าอินโดจีนจ้าพี่น้องนี่ล่ะ มาทำบุญ ไปซื้อดอกไม้ไหว้ ธูปเทียน เอาจับให้ป้าหน่อยป้าไปซื้อดอกไม้ก่อน
อ๋อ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 
นี่ค่ะธูปเทียน ตัวจะเอาไหมอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับเอาเลย
ต้นโพใหญ่นี่ขายมาค่ะป้านี่เฮากาสิ บูชาธูปเทียนดอกไม้เนาะจ้าเนาะไปเข้าไปไหว้พระจ้า แล้วแต่เฮาสิบูชาบ่จ้าอ๋อ อันนี้คือ แล้วแต่เฮาสิบูชาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สาธุ
ทำไมป้าไม่หยอดแบงค์แบงค์พันไปเลย
<laughs> เราทำหลายที่
อ๋อ
เราทำหลายที่เราก็ ทำหลายวัด
เราใส่เกิบขึ้นไปเลยบ่
ไม่ถอดรองเท้าสิลูกเข้าขึ้นวัด
นี่ครับถอดรองเท้าก่อนไปด้วยนะครับ
ถอดรองเท้าก่อนเข้าไปใน ในอ่าโบสถ์ไอ้นี่ ในวัด
ห้ามเหยียบกรวดประตูนะครับ
นี่นะคะได้นะ
โอ้ แบงค์แดงเลยครับทุกคน
นี่ถ่ายถ่ายตรงนี้ด้วย นี่นะคะ สาธุ ยอดตู้ เสร็จแล้วตู้จะไหว้พระไหมอ่ะ ไหว้ไหมกราบก็ได้ นั่งกราบสี่สามครั้ง แล้วก็ขอพรพระนะ <laughs> ให้หลานชายกราบนำ อืม อืม แล้วก็โต้ก็อธิษฐาน เอาโต้อยากได้อะไรคิดอะไรก็อธิษฐาน พระ ประธานพี่น้อง อืม อืม ไป เขาให้คล้องให้ตีไอ้นี่ด้วย ห้ามรูปมองอืม ตี อันนี้บูชาประจำวันประจำวันเกิด เกิดวันอะไรโต้เกิดวันอะไร
วันอาทิตย์ ปาง
ป้าไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าป้าเกิด
ถวาย
เกิดวันอะไร
ตู้ไปรษณีย์
เอา
นะครับ
ขอบคุณครับก่อนเออแล้วก็ยกมือสาธุ
อืมขอบคุณครับ
แล้วก็หยอดตู้ตัวเอง
เจริญพรญาติโยมที่เกิดวันอาทิตย์ที่ได้ทำบุญตักบาตรจงตั้งจิตอธิษฐานรับพรวันเกิดของท่าน
น่ะ สาธุ เออ น่ะ
อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาสุตังตังนามัสสามิหริสวันนังปทวิปภาสังกายาจภูตาวิหาเรมุติวสังเทปรัมมนาเวท
ยกมือไหว้เอาเออ สาวผู้ไทยนะบ่ บ่ บ่แน่ใจว่าวันเกิดวันศุกร์หรือวันเสาร์ก็เลยบ่
คุตาปทังเมเตเมนะโมเตจะมัง
บ่เฮ็ดบุญประจำวันเกิดเจ้าของนะจ้าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
ปาลยันตุนามัตตุพุทธานังนามัตตุโพธิญานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโส
แม่เพิ่นกะเยอะลืมแน่เนาะว่าวันศุกร์หรือวันเสาร์จั่งซี้นะจ้า <laughs> ยกดีๆสิลูก
ปริตังกตวาโมโรจรติเอสะนัง
สาธุตัวลูก โอ้เออไป
อุ้ย
<laughs>
เป็นการเป็นการ
ทีนี้ป้าก็จะไปไหว้เจ้าแม่สองนางด้วย เจ้าแม่สองนางประจำใช่
สองพี่น้องเหรอ
ประจำเออ แม่น้ำโขงอะไรนี่ กสิต่อด้วยอันไหว้เจ้าแม่สองนางด้วยจ้า โตมาทางนี้นี่เดี๋ยวป้าจะซื้อพวงมาลัย อันไหว้เจ้าแม่สองนางก่อน อันนี้ก็คือศาลเจ้าแม่สองนางจ้าพี่น้อง นี่แหละ อาโต้ถือให้ป้าหน่อย โต้
ป้าไปดูดวงไหมป้า
ฮะ
ดูดวงไหม
สวัสดีค่ะรับอันไหนดีคะอันนี้สองพวงห้าสิบอันนี้คู่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ หรือว่าจะเอาบายศรีไหว้ทั้งครอบครัวก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วก็หมากพลูน้ำมันตะเกียงน้ำอบน้ำหอมก็ถวายได้พวงมาลัยด้านนอกสิบบาทข้างในยี่สิบไหว้สองพวงเอาไหนคะ
เอาไอ้พวงมาลัย อันนี้สองพวง
ค่ะหยิบเอาเลยค่ะสองพวง
พวง
เอ้าไม่ได้ดูกล้องเลย
ยี่สิบบาทค่ะ
โต <laughs> ไปทางโน้นโต
อืม
มามาตามมา ไปซื้อพวงมาลัยไปไหว้เจ้าแม่สองนางจ้ะพี่น้อง ถอดรองเท้า ก็อันนี้ค่ะ
พูดภาษาลูก ยาย แรง
ฮะ ไป โตจะ ไอ้นั่นไหม เซียมซีไหม
เขาทำยังไงอ่ะ
เบอร์หก
ส่งไม่รู้เพิ่นสิอัน สั้นอ่าเซียมซีเด้อ
โตก็อธิษฐานแล้วโตก็เขย่า
เออโตก็อธิษฐานก่อนแล้วก็
เอออธิษฐานแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้มันออกมาตามดวงของเรา
เออ
ออกมาแบบพ่อกับแม่หวังให้ฟังเลย
<laughs> เออ จังอ่านน้อย ก็ดีอยู่บ่ เอามาจับกล้องให้เนี่ย นี่กะเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เขาทำยังไงแม่
ก็
ฮะ
โตก็อธิษฐานอธิษฐานแล้วก็เขย่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นแล้วร่วงลงมาอันนึง
เขย่าเลย อันนี้มันน้อยพูดนะ
ไม่ตก
โตก็เลือกเอาอันไหนมึง
มาอันแรก
เออนั่นแหละ
แม่ แม่ มันเกิดลูกเลย
โอ้หลายพูด
ก็ไม่เข้าใจ
ไม่มัน
อ่าน
ไม่ มันเป็นสีหรือเปล่า มันเป็นแบบว่า สีแดงผู้หญิง สีไอ้นั่นผู้ชายหรือเปล่า
เอ้าไม่รู้เลย
มันแยกสีไหม
ไม่รู้อ่ะ
บ่ได้แยกนะ ผู้ใดว่าแยก
ไม่รู้แต่ก็เห็นมันมีสองสี แต่ของค่อยเพราะว่า เนื้อคู่ทะ
อ๋อจ้าบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเด้เนาะจ้าผู้หญิงผู้ชายเออ
เนื้อคู่ท่านนั้นว่าเป็นแม่ม่ายนะนะ
อืม จ้า จ้าจ้าแม่น จ้า
ที่สิบอีกนิดตกลงไปเหมือนได้
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องฝากกด subscribe ให้สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนเด้อจ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า